กว่า ยี่สิบ ปี ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด สถาบันอุดมศึกษาแห่งแรกของจังหวัด ได้น้อมนำพระราชปณิธานอันสูงส่ง ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าพระราชทานนาม ราชภัฏ ซึ่งหมายถึง คนของพระราชา ในการปฏิบัติตามภารกิจ ในการเป็นสถาบันอุดมศึกษา เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ตามพระราชบัญญัติ มหาวิทยาลัยราชภัฏพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยมีปณิธานที่มุ่งเน้นการกระจายโอกาสทางการศึกษา เสริมสร้างความเข้มแข็ง และยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชน ท้องถิ่น อนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตามศาสตร์พระราชาด้วยนวัตกรรม สู่เป้าหมายการเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียว มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด จึงมุ่งมั่นผลิตบัณฑิตด้านสังคมศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี และวิทยาศาสตร์สุขภาพ ที่มีอัตลักษณ์ของการเป็นบัณฑิตที่รอบรู้ กล้าคิด จิตอาสา ที่ได้รับการส่งเสริมทักษะชีวิต ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม ที่สร้างสรรค์และรับผิดชอบต่อชุมชนท้องถิ่นในทุกมิติ คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มุ่งผลิตบัณฑิตเพื่อเป็นฟันเฟืองสำคัญในการพัฒนาสังคม ด้านภาษาต่างประเทศ การพัฒนาชุมชน นิเทศศาสตร์ และด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี รวมถึงวิทยาศาสตร์สุขภาพ คลินิกเทคโนโลยี ที่ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในการนำผลงานวิจัยของคณาจารย์ นักศึกษา ถ่ายทอดสู่ชุมชน คณะครุศาสตร์ มุ่งผลิตบัณฑิตในสาขาวิชาชีพครู ตามมาตรฐานและจรรยาบรรณครุสภา เน้นการพัฒนาผู้เรียนตามแนวทางหลักสูตรฐานสมรรถนะ ภายใต้ความร่วมมือกับโรงเรียนเครือข่ายในท้องถิ่นที่เข้มแข็ง มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เปิดสอนระดับปริญญาตรี ครอบคลุมทุกสาขาวิชา สอดคล้องกับการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การพัฒนาคุณภาพครู อันเป็นหัวใจสำคัญ ในการพัฒนาผู้เรียนที่จะเป็นกำลังของชาติในอนาคต คณะพยาบาลศาสตร์ มุ่งผลิตบัณฑิตเพื่อแก้ปัญหาความขาดแคลนพยาบาลวิชาชีพ โดยบูรณาการจัดการเรียนรู้ศาสตร์ด้านการพยาบาล และเสริมสร้างทักษะในการสืบค้น วิเคราะห์ สังเคราะห์ การฝึกปฏิบัติเพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิต และทักษะวิชาชีพ ที่ได้มาตรฐานสภาการพยาบาล สามารถพัฒนานวัตกรรมทางการพยาบาล เพื่อให้สามารถให้การดูแลสุขภาพของประชาชนทุกเพศทุกวัย ในท้องถิ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตที่มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการ บุคลิกภาพดี มีวินัย มีจิตสาธารณะ มีทักษะการประกอบการ สามารถรองรับงานได้ทั้งภาครัฐและเอกชน ตามมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ เพื่อให้นักศึกษาได้ฝึกฝนประสบการณ์การทำงาน สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตชุมชน โดยใช้ทักษะการเป็นผู้ประกอบการ เพื่อสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่น คณะนิติรัฐศาสตร์ มุ่งผลิตบัณฑิตตามมาตรฐานสภาวิชาชีพด้านนิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ และรัฐประศาสนศาสตร์ ให้มีจิตสำนึกในการเป็นพลเมือง ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข สามารถบูรณาการองค์ความรู้ มาพัฒนาตน พัฒนาท้องถิ่นและสังคม โดยใช้หลักคุณธรรมในการประกอบวิชาชีพ ยึดส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ตระหนักในความยุติธรรม ส่งเสริมการบูรณาการการจัดการเรียนการสอนให้นักศึกษาได้มีโอกาสทำงาน ร่วมกับชุมชนท้องถิ่น สร้างความยั่งยืนในการแก้ปัญหาเชิงพื้นที่ เพื่อความผาสุกของชุมชน คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตให้มีทักษะในการผลิตนวัตกรรม สร้างสรรค์ในด้านคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีสารสนเทศ อันเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจทั้งภาคการผลิต และการบริการ การสื่อสาร การตัดสินใจบนระบบพื้นฐานข้อมูล เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่รวดเร็วบัณฑิตวิทยาลัย เป็นหน่วยงานสนับสนุนกำกับมาตรฐานวิชาการ การเผยแพร่ผลงานวิจัย และวิทยานิพนธ์ระดับบัณฑิตศึกษา และจัดการเรียนการสอนในสาขาสหวิทยาการ เพื่อพัฒนาวิชาการบูรณาการการวิจัย สู่วิชาชีพชั้นสูง ที่ตอบสนองยุทธศาสตร์การพัฒนาในระดับภูมิภาค และระดับสากล ให้มีมาตรฐานและคุณภาพ สอดคล้องกับเกณฑ์มาตรฐานบัณฑิตศึกษา เพื่อตอบโจทย์การพัฒนาประเทศ พวกเราชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ขอมีส่วนร่วมในการสร้างความมั่นคงของชาติ และขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่าจะเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท สนองพระบรมราโชบาย ของพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี ของพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เป็นสถาบันอุดมศึกษา ที่เป็นแหล่งความรู้ตลอดชีวิตให้กับประชาชนตามปรัชญาของมหาวิทยาลัย เพื่อความวัฒนาถาวรของท้องถิ่น และประเทศชาติสืบไป